ไอ้หมุนคุลุนคุลุนคุลุนอยู่ป่ะเนี่ย
จังใดบัดเอ้า
เออ
ลูกนี้ก็เสียงดังกว่าหมู่เนี่ย
เออบางอันนะใส่ใส่หนักหลายน่ะดังตุ๊บโหลดวันนี้
โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผมเอาตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคกับเซียนซอง
จ้า
เออเป็นตั้งไหนมือว่านคุณพ่อคุณแม่เออโอ้ยบุญนำโชคกับเซียนซองหงายหลังทวนเนาะตีลังกาสี่สิบแปดตลบอีหลี
เออ
เออ
ซ้อมอยู่
เออ
ซ้อมขึ้นไปทั้งตึกตีลังกาสี่สิบห้าตลอด
เออ บ่แม่นหยังดิมือนี่นะที่เห็นลงคลิปสาย
จ้า
หัวกระฟื้นเออหัวกระฟื้นคุณพ่อคุณแม่ นะครับผม เออเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องอ่าเลขดับพ่อเมืองกาญเนาะ
โอ้ อืม
เออ
เลขงวดที่ผ่านมาเนาะของพ่อของพ่อหลุดไปเด้เธอ
อืม หลุดอยู่บ่
เอาหลุดอยู่ดินี่เด้หลักฐานเก่าน่ะ
หลุดตัวใด
เก้าเก้านี่เด้
หลุดเก้าเก้านี่บ่
จ้า
นี่นะ
จ้า
ไผว่าเหี่ยวนี่
เอา เอาไม่หลุดตัวมันหลุดมานั่นน่ะ
บ่หลุดหลุดจังใดขั้นหลุดนะเก้าตัวหลังต้องไปอยู่ข้างหน้าตัวหน้าต้องมาอยู่ข้างหลังอันนั้นค่อยหลุด
เออ เออ
เออ ว่าหลุดได้จังใด จังซี่ถือว่าบ่หลุดเพราะว่าตัวหลังเนี่ย ตัวหลังนี่ต้องไปอยู่หน้าตัวหน้าต้องมาอยู่หลังค่อยหลุด
อ่า โอ้ โอ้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 
อ่าจังซี่ถือว่าบ่หลุดนะครับ เออ
เอาสั่นเลยบอก
เออ
มันสิดึกขวดมาทางอันหน้าจอแล้วได้ตอนนี้
เอานะครับผม กระเว้านัวหัวมวนกันไปคุณพ่อคุณแม่
จ้า
นะครับสำหรับตัวเลขของพ่อเมืองกาญนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาเนาะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเนี่ย
จ้า
เลขพ่อก็หลุดเนาะ
จ้า
แล้วพ่อเนี่ยทางพ่อเมืองกาญเนี่ย มีสปิริตมากๆ
จ้า
เป็นลูกผู้ชายมากๆ
จังใด
โทรมาหาบุญนำโชคนะครับผมบุญนำโชคเลขดับพ่อเนี่ย ทำไมปีนี้มันเป็นอย่างนี้ไม่รู้
จ้า
เศร้าเอาออกเด้อว่าสั่น
อืม
พ่อบอกนะ
โทษส่วนตัวเลย
แมนโทรมาส่วนโตบอกว่าบ่ต้องเอาลงให้ เอฟ ซี ดอก
จ้า
นะครับแต่บุญนำโชคนะครับด้วยโตบุญนำโชคบุญนำโชคเลยบอกว่า พ่อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้า
มันมีพลาดบ้างนะครับดีบ้างมีพลาดบ้างเป็นธรรมดานะครับมันไม่มีใครหรอกที่จะเทพไปตลอด
จ้า อื
มันไม่มีบนโลกใบนี้
ม จ้า
เออ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนก็เข้าใจนะครับเออมีแต่ผีบ้าเท่าละ
เอา
เออที่บ่เข้าใจ
อย่าว่า
อีหลี
เอาอีหลีบอกเออมาแล้วกับแมนอีหลีตัวละ
อืม มีแต่ผีบ้าที่บ่เข้าใจนะครับเออกับอีกอย่างหนึ่งเด้อประเภทที่ว่าไอ้ อ่าจังใดล่ะ อยากได้อย่างเดียว
อื
อ่า อยากได้อย่างเดียวที่บ่รู้ว่าการลงทุนนี่มีความเสี่ยง
ม จ้าจ้า
การลงทุนนี่มีอยู่สองอย่าง
จ้า
มีได้กับเสีย
ถูกต้องค่ะ
เออ อ่า หลายท่านหลายคนก็สิเข้าใจว่า อ่า ถูกต้องมันมีได้กับมีเสียทำใจไว้แล้ว
จ้าจ้า
อ่า คุณพ่อคุณแม่บอกทำใจไว้แล้ว มันมีได้มีเสีย
จ้า
แต่บางคนสิได้อย่างเดียว
อ
เออสิเอาอืย่างเดียว
ม
เออ นั่น
บ่มีบ่มีใจเพื่อสิเสียเลย
แมน
คิดว่าเจ้าของสิได้แท้ๆละ
เออ
มันก็ผิดหวังแห้งแล้วบัดนี้
อันนั้นคือบ่ปกติ
โอ
เออเป็นคน้ที่บ่ปกติ ต้องไปพบแพทย์นะครับผม
อืม จ้า
อืม
<laughs>
ล่าสุดมือนี่ก็หกกา ไอ้ลบ เอฟ ซี ออกจากกลุ่มเออบุญนำโชค
โอ้
จักสิว่าจังไดสิว่าบุญนำโชคใจร้ายก็ตามเด้อ
จ้า
เพิ่นบอกว่าฟัง
โอ้เพิ่นเป็นหยังเกาะ
เพิ่นไปโพดนั่นโพดนี่ในกลุ่มมันนะโอ้ยเป็นหยังก็นั่นไปป่วนน่ะนะไปป่วน
อืม จ้าจ้า
เออว่าว่าฟังบุญนำโชคลบเลย
จ้า
นะครับ
โอ้
บ่บ่แม่นว่าแค่ลบในกลุ่มดิโทรไปหาเพิ่นพร้อมดิ
บ่
เออบุญนำโชคโทรไปหาเพิ่นน่ะเถียงว่าสั่นเถียงบุญนำโชค
อ่า
เป็นหยังระบายว่าได้บ่จังซั่นจังซี่หยัง
จ้า
เล่าเล่าเป็นประสาท
โอ้ย
เออบุญนำโชคเลยลบ
<laughs> อีหลีบ่
แม่น
หมอกว่าในเด้อนี่คือบ่บอกเพิ่นนั่นไปหาหมอในเด้อเธอคือบ่บอกเธอได้บอกบ่
โอ้ ฟังจากน้ำเสียงเพิ่นแล้วเพิ่นเพิ่นไปมาแล้วล่ะแต่ว่าหมอก็เอาบ่อยู่
จ้า โอ้ โอ้ อุ๊ย
ยาก็เอาบ่อยู่
บ่โอ้
เออ ก็เลยลบได้ดีกว่านะครับ
ก็แต่เล็ดตนเพิ่นอยู่เดะล่ะเนาะ
แม่นอยู่บ่
เอ้าก็เล็ดตนนั่นตัวเพิ่นป่วยเนาะ
โอ้เอาทางสันฉันให้เธอไปรับผิดชอบเอาไปคุยน้ำเพิ่นสันนะฉันบ่ไหวดอกแนวนี่นะเอออ่ะนะครับเบ้าหลายกระยายห่างเนาะคุณพ่อคุณแม่เอาสำหรับเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญเนาะคุณพ่อคุณแม่ประจำงวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกหกนี้นะครับที่จะถึง
จ้า
นะครับให้คุณพ่อคุณแม่พิจารณาดูดีๆ
จ้าจ้า
นะครับมักน้ำเพลินกะล่องเบิงถ้าบ่มักกะพานสำนันนะครับแต่โดยส่วนโตบุญนำโชคยังมองว่าเลขพ่อนี่มีประโยชน์
จ้า จ้า อ
อืมื
ม
ถึงงวดที่ผ่านมานี่พ่อบ่ดับเก้าเก้าเนาะสมมุติว่าพ่อบ่ดับเก้าเก้าหางวดที่ผ่านมา
จ้า จ้า
แต่น้อยคนมากที่จะซื้อเลขเก้าเก้าบุญนำโชคเชื่อเลยร้อยคนจะมีสักหนึ่งคนซื้อเลขเก้าเก้า
ใช่ค่ะ จ้า
เออต้องดวงอีหลีต้องดวงดีดวงเฮงอีหลี
ต้องดวง ต้องฝันได้แห้งคักกันนะแบบ
แมน อืม
โตแดงจึ้งครึ่งจังไดก็ต้องซื้อตัวนี้นะจังซื้อนะ
เออ แมนเป็นเก้าเก้าร้อยมาองลงองลงองลงเนี่ยเออคืออยู่จังสันนะนะครับผมเนาะ
จ้า
อ่ะคือจังบุญนำโชคว่าถ้าใครยังมองว่าเลขพ่อมีประโยชน์ก็เชื่อพ่อ
จ้า
ถ้าใครมองว่าอุ้ยเลขพ่อเอาไม่อยู่อย่างนั้นอย่างนี้ก็คือผ่านนะครับ
จ้า
อ่าเฮ็ดให้สำหรับผู้ที่มองว่ามีประโยชน์
จ้าจ้าจ้า
เนาะคุณพ่อคุณแม่เอา สำหรับเก้าหางอันตรายของพ่อนะครับดับตรงล่างหรือว่าเลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาสำหรับล่างอย่างเดียวนะ
จ้า
ตัวตรงอ่าเก้าหางกับมีศูนย์สอง หนึ่งห้า สองแปด สามหนึ่ง สี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสามแล้วกับแปดหก
จ้า
อ่าย้ำอีกเทื่อหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ศูนย์สอง หนึ่งห้า สองแปด สามหนึ่ง สี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสาม แปดหก
จ้า
เก้าหางนี่นะครับที่พ่อบอกว่า อย่าเข้าไปแตะเข้าไปจับมันเลยนะครับสำหรับตัวตรงล่าง
จ้า ถูกต้องค่ะ
แต่ซื้อกลับได้ว่าจัน
จ้า
จังที่บุญนำโชคบอกว่านั่นแหละอ่างวดก่อนนี่เก้าเก้านะต้องซื้อกลับเออ
เอาละอย่าวนไปหามันหวานเก่าๆ
เออ โอ้ย
บอกวันใหม่ตอนซะ
เอาง่ายๆเออไม่ต้องเว้าหามันดอกบอลไอ้ศูนย์ในเลขเก้าสิบเก้านี่ล่ะ
จ้าศูนย์หมด
บอแม่นหยังดิไอ้หมุนคุลุนคุลุนคุลุนอยู่ป่ะเนี่ย
จังใดบัน
เลขอื่นน่ะภาชนะทรงกลมน่ะ
จ้า
ลนลงน่ะดังแป๊ก
อ่า
เออบัตรเลขเก้าเนี่ยสังเกตรถมันสิมีอันดังนักๆน่ะดังปุ๊กรถเปิดออกมาเป็นเก้าเบิด
อือ โอ้ย
ความคิดส่วนโตบุญนำโชค
จ้าจ้าความเห็นส่วนตัวเนาะจากที่ฟังเมื่อวานนี้บุญนำโชคก็ได้เว้าใน
อืม เออ เออ ในคลิปไลฟ์สดน่ะ
ในคลิปไลฟ์สดอยู่เอ้า
เออ
ลูกนี้ก็เสียงดังกว่าหมู่เนี่ย
เออ ลูกล้นลงนี่คือแห้งก็มูแต่ลูกนี่ดังปึ๊กหลด
เนาะ จ้า
ไอไอซุ่มซุ่มที่บ่แม่นเลขเก้าน่ะดังแปะว่าสั่น
อ่า
ล้นลงน่ะเออ
อัน
บางอันน่ะบางอันน่ะใส่ใส่หนักหลายน่ะดังตุ๊บหลดวันนี้
อุ้ยโหดพ่อ
เออนั่นละคุณพ่อคุณแม่ล่องยอดเบิ่งก็ได้บ่เสียบุญนำโชคนะ
จ้า
นั่นละเอาโชว์ไปนี่
ย่างเลยจ้า
โอ้ยยังมาโชว์บอกเอาเอานี่นะครับผมสำหรับเลขดับตรงล่างนะครับพ่อเมืองกาญนะครับหรือว่าเลขคาดว่าน่าจะไม่มานะครับ
จ้า
สำหรับงวดวันที่สิบหกเมษายนโอ้เมษายนสองห้าหกหกนะครับผมที่จะถึงนี่นะครับเก้าหางอันตรายกับมีศูนย์สอง หนึ่งห้า สองแปด สามหนึ่ง สี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสามแล้วก็แปดหกนะครับผม
จ้า
นี่แคปหน้าจอไปเด้อคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไปแต่เบิ้งนะครับอืมมักกระจัดคัดกระพานนะครับอืมจังที่บอกไปเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็เอาไปใส่ประโยชน์
จ้า
ถ้ามองว่าบ่มีประโยชน์ก็คือผ่านคุณพ่อคุณแม่
ถูกต้องค่ะ
นี่ครับผมอ่ะชัดเจนแล้วตัวบัดนี้อืม เอาเงียบไปหนังวันนี้ชัดเจนแล้วเด้
ฉันยัง ฉันยังมาเจ้าอยู่แต่เมื่อวานนี่
เออ ฮะ
เออฉันยังเมียมาเศร้าอยู่
เป็นหยังค่อยเมียว่าเศร้าเธอนี่เธอบ่ได้ทำใจไว้มันบอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
ฉันทำใจฉันเข้าใจแล้วแต่ฉันไก่เมียอยู่คือเก่าเข้าใจว่ามันยังบ่มันยังบ่สดชื่นขึ้นมาจนกว่าหุ่นวันที่สิบหกอีกครั้งหนึ่งฉันสิสดชื่น
อ่า เมีย เมียแม่นบ่มื้อนี้สิฉีดยาให้มันค่อยสิเศร้าเมียอืมเอาจักสามเข็มเป็นได
เอาได้บ่ล่ะโอ้เอาดีคือกันตัวสามเข็มน่ะ
เออ เอาทาทาคำๆก่อนตอนนี้มันฮ้อน โอ้ยจักเป็นหยังดอก
โอ้จะเป็นหยังดอก
อย่าคิดลึกเด้อคุณพ่อคุณแม่เอออย่าคิดลึก
ที่จริงมันจะบ่คิดเทินแล้วเบามันเลยคิด
อืม อืมเว้าหัวนัวมวนกันไปนะครับคุณพ่อคุณแม่อากาศก็ฮ้อนเนาะข้างนอกตอนนี้ฮ้อนเอ่อถามว่าอ่าในบ้านฮ้อนบ่ก็พออยู่นะครับเปิดพัดลมเปิดหยังเอาอาบน้ำดูๆเอาเออมื้อนี้บุญนำโชคก็อาบไปแล้วประมาณร้อยสี่สิบกว่ารอบแล้วนะครับผม
จ้า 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 หลายหมด
อืม
สิบ่เฮ็ดหยังกันที่ที่มาอันเฮ็ดคลิปซ่านี่ค่าอาบน้ำบ่
อาบน้ำร้อยสี่สิบกว่ารอบเอาง่ายว่าอาบเสร็จออกมาเสร็จโตแล้วเป็นบ่
จ้า
กำลังไปสิท่าครีมโอ้ยเหงื่อออกอีกแล้วไปอาบน้ำอีกก่อนจนโตเปื่อยไปแล้วนะครับตอนนี้โตเปื่อยไปแล้วเออ
เอาซะ
เอาตามนี้ละคุณพ่อคุณแม่ก็ชัดเจนแล้วนะครับ
จ้า
สำหรับแนวทางของพ่อเมืองกาญเนาะจังใดกาเดี๋ยวถ้ามื้อนี้ก็อาจจะมีอีกจะคลิปสองคลิป
จ้าจ้า
นะครับสำหรับอ่าเซียนที่เพิ่นให้เลขถือ
อ่า
นะครับเดี๋ยวบุญนำโชคจะสัมภาษณ์ให้เบิ่ง
จ้า
แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปกรุงเทพแล้ว
จ้า
นะครับถือเรียกตัวด่วนว่าสั่นบุญนำโชคบ่เป็นหยังเพื่อ เอฟ ซี เฮ็ดได้ไกลบันไดก็ขี่ได้ไปไปกลับนี่พันกว่าโลเด้
จ้า จ้า อ่า
อืมไปกลับซัวสิไปนั่นไปนี่นะพันกว่าโล
จ้า จ้า
อืมเดี๋ยวจังใดไปฮอดกรุงเทพนะสิทายทำให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับคุณพ่อคุณแม่เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จังใดได้เจอกันคลิปหน้าครับ
จ้าจ้า
เอฟ ซี ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ